ว่าสิมีโปรเจกต์อีกอยู่ไอ้จอนนี่เสียไทยอีกอยู่ว่าสันวะ
ผมสิผ่าน
ผ่านงบ
ค่ายต่อไป ทำผ่าน
ฝากถึงพี่จอนนี่สิ เราน่าจะมีนักร้องรับเชิญอีกสักคนหนึ่งเนาะอันนี้อย่างนี้อุปกรณ์ในฉากเหรอพี่โจ้ ไอหมูตุ๋นหมูหวาน คาบไว้อย่างเนี้ย
เห็นซักกลินบอกว่าออยจะมาปาร์ตี้เดี๋ยววันนี้
อ๋ออาจารย์ออยจะมาปาร์ตี้ด้วยบอกคะ อ๋อแล้วซิมันร้องเพลงกันขอบใจไรเดอร์ตี
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
น่าจะของเพลงตัวจริงครับ
โอ้โหวันนี้เรามาดูศิลปินนะคะค่ายใหญ่ทางค่ายพี่จอนนี่มิวสิกนะคะเชนจังค่ะ
ครับผมครับฝากเข้าไปติดตามด้วยแล้วไปรับฟังด้วยนะครับผม
เพลงอะไรคะเพลงอย่างคะมานั่งตรงพี่มานั่งพี่
ลมหนาวแล้วฮู้บ่ครับ
มานั่งพี่ อ๋อลมหนาวแล้วฮูบอนะคะ เป็นยังคะเพลงนี้ความหมายบ้างไหนคะรู้สึกยังไงแบบไหน
เกี่ยวกับหน้าหนาวครับผมเพลงนี้เกี่ยวกับหน้าหนาวแล้วก็
อืม
เพลงนี้จะร้องอยู่4คน
ค่ะมีไผแน่
เป็นผมแล้วก็แทนกบกล้วยแล้วก็ติ๊กวรรณิภาแล้วก็
ค่ะ หยุด
น้องยุทธสรวรรณ
หยุดหรือยุด
ยุทธประมาณยุทธที่ยุทธนี่ครับยุทธนี่ครับ
อือฮะ
ยุทธสรวรรณครับผม
อืม ค่ะ
เป็นน้องเขาอยู่ฝั่งสป.ลาวนะครับเนาะ
แต่น้องเขาเสียงม่วนม่วนอีหลีเด้อน้องหยุดอะเนาะ
ครับครับโอ้ยม่วนครับ
ยอมรับ
ถ้าเป็นเปรียบเทียบ
เลยนะคะ
กับเหมือนกับ
ซ้ำ
ซ้ำออยนะครับ
แม่ค่ะซ้ำออยนะคะ
ซ้ำออยนะครับผมเอาผมซ้ำเอาผมมาขายกัน <laughs> อย่างเงี้ย
ไอ้เจ้านี่แล้วขาเจ้ากับแทนก็กล้วยชัดๆเลยนะเพลงเนี่ย
แม่นครับผมเอาผมมาขาเลยครับผม
โอ้ยแต่พี่จอนนี่แล้วก็อยากให้น้องๆนะลองมีส่วนร่วมในทีมงาน
เนาะ แม่นแม่นแม่นครับผมกับบ่แม่น นักร้องเนาะครับเนาะก็เป็น
ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ
ครับผม
แต่ว่าก็มีความฝัน
เพราะว่า ความฝันก็บ่ค่อยมีปานใดครับ
ว่าเราก็ความชอบสนุก
ประมาณนั้นเป็นความชอบมากกว่าครับผม
สนุกสนานเฮฮา
ผมยังใฝ่ฝันเรื่องอย่างนี้นะครับแต่มัน
อืม
ขึ้นว่าความมักความชอบประมาณนี้นะครับผม
อืม
บ่แม่นว่าฝันอยากเป็นนักร้องเราก็รู้ตัวอยู่ว่าเราบ่แม่นนักร้องเสียงไม่ได้ดีขนาดนั้น
ค่ะ
ถึงจะไปฝันเป็นนักร้องมันไม่ใช่ครับ
แต่ว่าพี่จอนนี่ให้โอกาสเนาะ
ครับผม
3 เพลงเลยเด้
ครับ
3 เพลงหรือว่า4 เพลง เอาเพลงแรกไอ้อย่างเกิบคีบแล้วก็เพลงไอ้อย่างอ่ะที่อัน
เพลงที่3อากาเกิดคีบแล้วก็อยากเกิดเป็นเจ้าชายแล้วก็เพลงนี้ครับลมหนาวแล้วฮู้บ่
อ๋อแล้วอันเพลงนั่นคือ cover มันบ่ อีกเพลงนึงน่ะแหมที่แทนเป็นอันที่แทนเป็นคนเกรดสีน่ะแหม
บัว
เพลงเก่านั่นแหมเพลงอย่างเหรอ
อ๋อ อันนั้น cover ครับผม
cover มันบ่
3เพลงครับผม
อ๋อมีเกิบคีบ
แม่นครับแล้วก็ ยังว่าสิมีโปรเจกต์อีกต่ออยู่
สิมีอีกทีเดียวเนี่ยปุ๊ปุ๊ปุ๊อันฉันจากว่าสิมีโปรเจกต์อีกอยู่ไอ้จอนนี่เสียไทยอีกอยู่ว่าสันวะ
ผมสิผ่านค่ายต่อไป
ผ่านงบ
ทำผ่าน
ฝากถึงพี่จอนนี่สิ
ผมจะผ่านค่ายต่อไปครับผม
อ๋อเห็นมันเต็มที่ไปเลยเนาะ
สิเอากำไรของค่ายมาขาทิมมาผ่านครับ น่าสิบ่เกินปีใหม่ครับผมว่า
เอาสองอีกเดียวเนี่ย
แม่นครับน่าจะบ่เกินปีใหม่ผมว่า
โอ้นะคะอาจารย์นี่ฮัก
บ่ฮู้คือกันนะเพิ่น มันหลายเพลงแฮงครับผม
ของพวกเจ้าเนี่ยบ่ขึ้นกระดานไว้เลยแม่นบ่
โอ้ ประมาณเป็นอัลบั้มได้นะครับผม
<laughs>
บ่เป็นนักร้องนะครับ
เอานักร้องตัวเนี่ย
เอาไปเขามาร้องเพลงไง มันคนดราม่าเด่นซื่อๆครับ
โอ้ นะคะ เอิ้นกระแสแล้ว อาจารย์นี่ดันน้องๆทีมงานสุดยอดเลยนะคะ จั่งใดพี่ก็ขอให้เพลงนี้ดังๆปังๆนะคะ
เก้าในมาแรงนะครับ
เก้าในมาแรง
แต่ว่าก็วิวก็คือว่าน่ะ มัน
ปล่อย ตอนนี้หมื่นสองหมื่นก็ยังยากเด้
แม่นครับ ปล่อยให้มันไปตามเพลงครับ เพราะว่าแต่บางคนก็ว่าม่วน บางคนก็ว่าบ่ม่วน ก็แล้วแต่คน
ชอบ
ฟัง มักบ่มักเนาะครับ แต่ว่าสิให้มันเพลงแต่ละเพลงไปมันไปถืกใจคนเบิดทุกคนมันเป็นไปบ่ได้ครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ขึ้นกับคนมักแนวใดแนวใดประมาณนี้
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดออกมาด้วยแบบว่าเต็มที่เนาะ
เต็มที่ครับ
อยากให้แฟนเพลง FC ฟังด้วยความสุขนะคะ
ครับ แต่ว่าก็พวกที่เพิ่นคอมเมนต์มาก็คำติชมก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าเฮาก็เป็นการแรงผลักดันไปอีก
ค่ะ
งานในอีกผลงานต่อๆไป ให้มันเฮาก็จะพัฒนาไปเรื่อยประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
แต่มื้อแลงก็สิมาเกียมอยู่นี่แหละครับ มาเมาอยู่นี่ล่ะ
จั่งใดพี่ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
น้องเชน น้องแทนนะคะ น้องหยุดสารวัตร แล้วก็น้องติ๊กพันนิพานะคะ ของค่ายพี่จอนนี่นะคะ ที่เฮ็ดผลงานดีๆออกมา มักบ่มักกะฟังเป็นกำลังใจซ่อยกันค่ะ เนาะ
ครับ
ก็เป็นผลงานเป็นกำลังใจให้กัน
ครับ ให้ม่วนให้ซื่นครับ
ค่ะ
แต่ว่ากับเบอร์ อันนักร้องเบอร์ใหญ่เขาก็กักดองไว้ซะก่อน ช่วงนี้ยังไม่ปล่อยครับ โควิดมันบ่ทันซา
อันนี้ช่วงคั่นเนาะ
แม่นครับ ช่วงคั่นเหมือนคั่นรายการว่าง่าย
คั่นรายการ แต่ว่านักร้องนี่มาหาเราทุกมื้อเด้ เราก็ยังบ่ให้ร้องเด้
แม่นๆ
เราก็ยังเลือกแต่น้องๆในทีมงานเป็นผู้ได้ร้อง
พวกนักร้อง
JN
บ่แม่น พวกนักร้องที่เบอร์ใหญ่ๆ เขายังบ่ได้ปล่อยครับ รอโอกาส เพราะว่า
รอจังหวะ
รอจังหวะให้โควิดมันแบบให้มัน
ซาๆก่อนเนาะ
ซาๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คั่นรายการไปก่อนนะครับ
ค่ะ
คือมาดูแท้ เพราะว่าคือปล่อยดูแท้ พวก ก็คือว่าคั่นรายการดนครับ ผมพี่น้องครับ ก็ต้องทนฟังแหน่เด้อครับเด้อ
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ให้กำลังใจกันค่ะ นี่คือความในใจของ CJ นะคะ น้องเชนจังของค่ายพี่จอนนี่นะคะ จังใดก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ ลมหนาวแล้วฮู้บ่นะคะ ทางค่ายพี่จอนนี่นะคะ ปล่อยวันนี้นะคะ 18 พฤศจิกายน ติดเก้าเนี่ยมาแรงแล้ว ดีใจกับน้องๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลินก็เอามาให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศนะ คืนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาแล้วก็ถือขวดถืออะไรมาด้วยนะ เรามีแค่สถานที่กับแสงไฟ <laughs> นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ บ่ว่าสิเป็นค่ายใดนะคะนะ ทุกเพลงทุกงานทำออกมาด้วยใจจริงๆนะคะ ให้กำลังใจกันไปเนาะ เศรษฐกิจบ้านเฮาก็ยังบ่ดี ให้กำลังใจกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย